ผะหยา ภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบานมวลซืน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ10 ปีลำ20 ปีลำบ่เห็นกวงมายามมัง เข้าขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเธอเดียว รายการของ TV24 หรือ TV24 วันนี้ขอเชิญท่านทั้งหลายพบกับรายการผะหยา ภาษิตสะกิดใจ บรรยายพูดเป็นภาษาอีสานอธิบายความให้คนเหนือคนกลางคนใต้ได้เข้าใจ กับผมอดิศรเพียงเกตครับ พร้อมกับสหายเกลอเพื่อนรัก ไม่ยอมหนีไปไหนเคียงข้างเคียงกายกันตลอดเวลาครูเวียงวรเชษฐ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับดร.อดิศรเป็นยังไงจะสไลด์เสียถิ่มลืมพงพันธุ์พี่น้องเก่าอย่าไปละโคตรเสียหลงย่องผู้อื่นดีว่าซั่น้
โอ ผะหยามือนี่คู่เวียงเสนอเข้ามา
อย่าสไลด์เสียถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่าอย่าไปละโคตรเสียหลงย่องผู้อื่นดีคำว่าไล่แปลว่าอย่างดร.อดิศร
อย่าสิไล่เสียถิ่มไล่เนี่ยคือว่าอย่ามันภาคมันจาก
อย่าปากไล่เนี่ย
ไล่เสียถิ่มคือว่าอย่าถิ่มอย่าไล่อย่าลืมอย่าปะ
อย่าลืม อย่าปากัน
ครับ
ห่างกันหลายเดือนเนาะพี่น้องท่านผู้ชมครับผมก็หำกอบเปิดเขาเปิดมาได้เว้าบานั่นโอ้พุ่นเลี้ยงเว้านี่เว้าแน่นอน แต่ว่าสิเว้าเรื่องผะหยา เพื่อบ่ให้พี่น้องลืมพงพันธุ์เก่าเฮา
ผะหยาคือปัญญา คือคำที่คล้องจองกัน
ถูกต้อง
เว้าแล้วก็สอนเป็นภาษิตคำคม
ครับ
มีปรัชญามีสติปัญญาอยู่ในหันเด้
คืออย่างภาษาอีสานนี่ล่ะว่าไงว่าอีสานวันละคำสมมติอีสานวันละคำจังหวัดตูดแปลว่าหยับ
ครับ ตูด
ตูดไปจังน้อยนะดร.อดิศร
TWOD
<laughs> ตูดนี่แปลว่าหยับไปจังน้อยนี่
ตูดไปว่าหยับ
ขยับไปบ้าง
ครับ
ตูดไปขยับไป
ครับ
อย่าสไลด์เข้ามาไล่นี่แปลว่าอย่าป่าอย่าปล่อยอย่ากันพวกผมก็บ่ป่าบ่ปล่อยพี่น้องประชาชน
ครับ
บ่ไล่เสียถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่าคือพี่น้องเก่านี่จื้อได้เบิดทุกคู่ทุกคนบ่ว่าเสือสีใดก็จื้อกันได้เบิดนะครับบ่ลืมกันนะครับบ่ได้ไล่เสีย
ต่อสู้มากกันจะได้ฮักแพงกันจะได้บ่มีลืมกัน
ครับ หักแข้ง บ่มีลืมกัน
บ่แม่นเราบางคนเด้บางคนบ่แม่นเบิดเด้
ครับ ครับ
บ่อยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่ทันพอ3 เดือนบ่เว้าภาษาถิ่นบ่เว้าลาวเลยแม่
เอกอายตัว
กลับไปบ้านว่าอะไรนะแม่
นะซ้ำกันก็เพิ่นหนึ่งปลัดยุ่งเทพนี่แหละไปได้เมียคนอีสานบ้านเฮาเมียผมก็คนไทยเหมือนกันเพิ่นว่าบรรลุเพิ่นว่าข่อยย่านขี้เกียจ
บ่
<laughs>
ขี้เกียจคือ
ตุ๊กแกอ้อย
จิ้งจก
จิ้งจก
ขี้สีก
นะ ขี้สีกนี่มันมองน้ำสกปรกสกปรก
อ้าวไม่ใช่สัตว์ประเภทเดียวกันเหรอ
ไม่ใช่
ครับรายการผะหยา ภาษิตเป็นรายการที่จะพูดคุยสนทนากับท่าน ให้รู้จักเบิกบาน รู้จักคำเก่าคำหลังเนาะ
ครับ
ได้ภาษิตคำคมบ่ได้เหน็บได้แนมผู้ใด
ครับบ่ได้เหน็บ
เอาวัฒนธรรมประเพณีอีสานบ้านเฮามาถ่ายทอดว่าอีสานหรือลาวล้านช้างบ้านเฮานี่เป็นความเป็นมาบ่ว่าด้านวัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมการบ้านการเมืองนี่มันมีมาดนแล้ว
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมกัน
ครับ
อย่าสิไล่ลืมถิ่ม
พวกผมสิแปลอย่างตรงไปตรงมา
ครับ
บ่มีบิดบ่มีเบือนนะครับ อย่าสไลเสียถิ่มก็อย่าสับถิ่มอย่าปากัน พงพันธุ์พี่น้องเก่าเฮ็ดให้คนฮักถิ่นฐานฮักคนบ้านเจ้าของบ่แม่นว่าคนอื่นบ้านอื่นมาเอาบุญมามามาทางนี้มาตีบักนี้ให้แน่บ่แม่น
บ่แม่น
ให้ฮักกันคนบ้านเดียวกันบ่ให้เป็นจังซั่น
คือหมายความว่าอย่าสิ่งดีสิ่งเด่นกัน มีหยังก็แบ่งกันแน่
ครับ
ครับ
พงพันธุ์พี่น้องก็อย่าไปละโคตรเสียหลงย่องผู้อื่นดี
โคตรเจ้าของโว้ถึง
ญาติโคตรก็คือญาติโคตรเงาสักการะนี่คือญาติอย่าไปหลงย่อง ย่องนี่ไปยกยอคนอื่นว่าเขาดี
เปี้ยงบ่ไทยเป็นนี่บ่
ปองเฮ้ยว่ามันปองอยู่ได้ไหน
นี่แหละครับรายการผะหยา ภาษิต สะกิดใจ วันนี้เริ่มต้นกับครูเวียงวรเชษฐ์ครับ ต้องการคำเสนอแนะ ต้องการผญาจากท่านผู้ชมเด้
ครับ
ว่าเวลาพวกเขาสองคนจึงหูจักเบิด
ครับ
คันผู้ใดมีผญาดีๆส่งมาสิมีรางวัลให้เด้
ครับผม
ครับ
ซุมื้อนี้นี่เป็นการหยอกเอินกัน
ครับ
นี่แหละคือยวกน้ำเล่นให้ปลาเต้นใส่หลุม
แปลว่า
แปลว่า เราเวลาน้ำสระบ่อน้ำเนี่ย เอาอะไรไปโยกน้ำโยกปลามันกระโดด กระโดดขึ้นมา ไม่ต้องมีแหมีอวน เพียงแต่เขย่าขย่มน้ำหรือเอาอะไรตีให้มันโดดมา
ครับ
นี่
ครับ
คือยวกน้ำเล่นให้ปลาเต้นใส่หลุม
ครับสำหรับมือนี้มือเป็นมือแรกมือตำอิดตำกอวันแรก เราสองคนครับในผะหยา ภาษิต ผมบริสอนเมเกตและเวียงวรเชษฐ์
ครับผม
ขอกราบลาไปด้วยยาสิไลเสียถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่ายาสิละโคตรเสื้อหลงไปย่องผู้อื่นดีกราบลาครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผะหยา ภาษิต สะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบาน มวลซืน